ผมลังสิมลมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพักคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาและกรรมธิการท่านประธานครับประเด็นที่ผมจะอภิปรายผมจะพยายามไม่ให้ซ้ําซ้อนกับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้สงวนเอาไว้ในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับอื่นๆด้วยเช่นในเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ควรจะใส่เข้าไปรวมถึงวันที่คิดว่าในยุคสมัยนี้นะครับ เราไม่ควรจะอ้างอิงตัวเลขที่เคยใช้ในการร่างรัฐรมนูญเมื่อตอนปี40ซึ่งผมคิดว่ามันน้อยกว่านั้นได้อีกนะครับคือ180วัปประัดนินที่ผมอยากจะอภิปรายนะครับเพื่อ,อ,อให้เห็นถึงความสำคัญที่ผมมีความจำเป็นต้องตัดบางวรรคออกไปนั่นก็คือวรรคที่เขียนว่าการจัดทำร่างรัฐธรมนูญที่มีผลเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมดหนึ่ง บททั่วไปและหมวด2พระมหากษัตริย์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจาักรไทยจะก,กระทําไม่ได้กรณีที่สรัฐสภาวินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญมีลักษณะตามวรรคห้าให้รัฐร่างรัฐธรรมนูญเป็นอันตกไปซึ่งผมเห็นควรว่าในส่วนนี้ควรที่จะมีการถูกตัดออกไปท่านประธานครับเหตุผลที่ผมเห็นดังกล่าวนะครับผมมีด้วยกันสองข้อครับข้อที่1ครับเนื่องจากการแก้รัฐธรรมนูญนั้นอยู่ภายใต้ มาตรา255ซึ่งรัฐธรรมนูญ255นะครับได้กำหนดว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นจะต้องอยู่ภายใต้บังคับของมาตรานี้ดังนั้นประเภทที่เราจะมีความกังวลว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การล้มล้างสถาบัน เป็นการแก้ไขรัฐมนูญซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการปกครองจะไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้วในทางกับกันครับการกําหนดห้ามแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาทันทีคือประชาชนสงสัยครับว่าทําไมถึงต้องห้ามเพราะในอดีตก็มีการแก้ไขมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะต่อการรัสมัยที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างล่าสุดนะครับก็มีการแก้ไข เมื่อปี2,500ถ้าจำไม่ผิดนะครับคือปี2,560ที่มีการแก้ไขร่างรัฐมนูญนะครับที่ผ่านประชามติซึ่งในที่สุดนะครับก็มาเป็นรัฐมนูญปัจจุบันซึ่งในเหตุการณ์วันนั้นนะครับผมขออนุญาตอ้างอิงจากข่าวนะครับโดยท่านวิษณุนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีได้มีการอ้างถึงครับว่าในหลวงมีพระราชกระแสรับสั่งให้มีการปรับปรุงแก้ไขรัฐมนูญฉบับประชามติ ใน3-4มาตราจึงต้องแก้ไขรัฐมนูนฉบับชั่วคราวเพื่อให้นำร่างรัฐมนูนที่นำทุนกล้าวถวายไปแล้วนำกลับมาแก้ไขและนำกลับขึ้นทุนกล้าวถวายไปอีกครั้งโดยมาตราที่จะมีการแก้ไขอยู่ในหมวดพระมหากษัตริย์ทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆนึกจะทำก็ทำนะครับเป็นเรื่องที่ทำกันมาโดยตลอดครับ ที่ผ่านมาเราพูดราวกับว่าทั้งสองหมวดนี้เป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทําไม่มีปกติประเพณีที่ทํากันมาซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ในอดีตนะครับเวลามีการรับประหารฉีกรัฐมนูญมันก็กระทบกระเทือนนะครับต่อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหมือนกันก็ทํากันได้นี่ครับแล้วเพราะเหตุใดน,นะครับในการที่จะมีการตั้งสสรเราถึงไม่ให้สสนะครับเขาทํารัฐมนูญเนี่ย ตามที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมกับการรัสมัยเราไปบอกว่าหมวดนี้ห้ามยุ่งหมวดนี้ห้ามแตะมาดนี้มาตรานี้ห้ามแตะถามว่าทําแบบนี้เนี่ยมันเป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรครับยิ่งเราห้ามยิ่งเป็นผลเสียยิ่งเราทํำราวกับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พูดไม่ได้เลยยิ่งไม่เป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ไปห้ามสรสร แต่ต้องหมวดหนึ่งหมวดสองนอกจากนั้นครับเหตุผ,ผลที่สองครับ <c oughs> ผมต้องเรียนกับท่านประธานอย่างนี้ว่าในการตั้งสอสอรอเนี่ยเรากําลังจะให้มีคณะชุดหนึ่งขึ้นมานะครับ <c oughs> เพื่อไปจัดทํารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาเราให้สอสอรอไปทำเนี่ยอำนาจในการจัดทํารัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีอยู่ที่สอสอรอด้วยแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับสภาแห่งนี้ ก็จะมีอํานาจยังคงมีอํานาจในการแก้ไขรัฐมนูญอยู่สิ่งที่มันลักลั่นคืออะไรรู้ไหมครับสสอรอห้ามแตะหมดหนึ่งหมดสองแต่สภาหแห่งนี้ถ้าเราดูรัฐมนูญดีๆนะครับเรายังแก้หมดหนึ่งหมดสองได้ตกลงไม่ตลกหรอครับเราบอกว่าสสอรอมีหน้าที่จะทารัฐรมนูญฉบับใหม่ห้ามแตะหมดหนึ่งหมดสองเรานะครับซึ่งโดยบทบาทและความเหมาะสมเนี่ยควรจะแก้เป็นลายมาตราเนี่ยแต่เรายังแก้หมดหนึ่งหมดสองได้ เพียงแต่ว่ากําหนดเงื่อนไขว่าให้ไปลงประชามตินี่คือความเหมาะสมแหละครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมตั้งคําถามก็คือว่าการกําหนดเอาไว้ไม่ให้สศรแก้ไขหมดหหมดสได้เนี่ยมันจึงเป็นความประหลาดครับผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้หมายความว่าสศรจะต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหาสาระของหมวดหหมดสเนี่ยแตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญปัจจุบันไม่ใช่ แต่ที่ผมกาลังพูดเนี่ยผมกําลังพูดถึงความสมเหตุสมผลและผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะจากซีกรัฐบาลรวมถึงสเวเนี่ยท่านจะเป็นปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ข,ขนาดนี้ท่านรู้สึกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องอยู่เหนือการเมืองแต่ท่านก็ทําให้กระบวนการ,าร,ารกล่าวกับดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาอยู่กระบวนการกะนารครับกระบวนการในการพูด<อ>คุย<อ>เรื่องการเมืองอตลอดเวลาขอ,ขอคุณรองสมาชิยุดก,กันครับผีผู้บระทวง จริงๆอีก40วินาทีก็จะจบแล้วนะครับท่านประธานครับกิติศักด์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่ทานประธานครับขอ่วงผู้อภิปรายตามข้อบังคับ45มากเกินไปแล้วพอแล้วนะ <ผม S 2> แต่สถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งเลือกตั้งแพ้ทุกคราวผพวผมผม,ผม วินิจฉัยได้แล้วนะครับเอาเฉพาะเรื่องแต่สถาบันขอเจอนะถ้าอยากจะทาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไปหาเสียงตอนหาเสียงจบไหมท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงธรรมธานยังไม่ต้องประท้วงผมยังไม่ได้วินิจฉัยเพราะว่าเดี๋ยวครับท่านลักษาการผู้ประท้วงเขาวินิจเขาอภิปรายครับไม่ใช่ประท้วงดูข้อบังคับไม่มีเข้าองค์ประกอบข้อบังคับเลยครับผมกำลังพูดครับท่านท่านท่านกรแทกขึ้นมาผมยังไม่ได้วินิจฉัยนะครับเมื่อกี้นี้ ผมห้ามไปแล้วให้พูดเฉพาะเรื่องของท่านลังสิบันนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปท่านประธานครับขออนุญาตมจะท้วตามข้อ45วรรค2ครับท่าาๆครับข้าวครับขอเชิญนั่งลงก่อนครับมันจบแล้วนะครับคือผมเพียงแต่ว่าเตือนท่านว่าท่านท่านประท้วงเมื่อกี้เนี่ยก็ให้ระมัดระวังให้ท่านลังสิบันลมระมัดระวังพอแล้ว อย่าไปพิจารณาเรื่องอื่นนะครับส่วนท่านรัฐบาลลมก็เห็นแล้วว่าผมก็ทวงท่านกิติศักดิ์แล้วนะครับแล้วท่านก็ใกล้จะจบแล้วผมก็อยากให้ท่านจบนะครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับครับเรียนท่านประธานผมยืนยันอีกครั้งครับว่าในการที่สสอรอจะมีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รัฐสภาหแห่งนี้ ถ้าเป็นรัฐสภาที่มาปรักจากประชาชนอย่างแท้จริงถ้าท่านรู้สึกว่าถึงแม้ในทางปฏิบัติท่านไม่ได้มาจากประชาชนแต่ท่านกําลังทําหน้าที่เพื่อประชาชนอย่าล็อกสะสะรออย่าบีบคอสะสะรอให้เชื่อเหมือนพวกท่านปล่อยให้พวกเขาได้ทําหน้าที่อย่างอิสระปล่อยให้พวกเขาได้พิจารณาถึงการรัฐสมัยถึงความเหมาะสมแล้วผมคิดว่าเราจะได้รัฐมนูญที่ดีกว่า ที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนแต่ถ้าท่านยังทําในแบบที่เป็นอยู่คือล็อกบางหมวดบางมาตราไม่ให้สะสะรไปแตะต้องหรือปรับปรุงได้ผมเชื่อว่าเราจะไม่ได้รับนูนที่ดีที่สุดครับขอบคุณครับท่านประธาน